สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันหลังบ้านนะ อากาศเย็นๆนะคะ เพิ่งมีแสงแดดรอบบ่ายนี้เนาะ วันนี้ยายจ๋าจะพาไปดูต้นพริกยายจ๋านะคะ ขึ้นเป็นหวีๆเลยเนาะ แต่ว่าอากาศหนาวนะคะ เริ่มเหลืองแล้วเนาะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยจ้า พี่น้องจ้า พริกค่อยเริ่มใบเหลืองแล้วนะคะ ดู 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 ออกใหม่เป็นหวีๆเลยนะคะ อากาศก็หนาวแล้วเนาะ เบิ่งเจ้าเฮ็ดสังใด อันนี้นะคะ อันนี้เขาก็เริ่มเม็ดโตแล้วแต่ยังไม่ทันแก่ ใบเริ่มเหลืองแล้ว จะเข้าบ้านก็ไม่มีที่ เบิ่งเอาเถอะ เนาะ ใครช่วยยายจ๋าได้นะคะ เนี่ย ยังไม่ทันแดงเลย ว่าจะบอกสามีให้หาถุงยางมาคลุมเพื่อให้มันเหลือง เพื่อที่จะให้มันสุกก่อนเนาะ เบิ่งเอาเด้อ นี่ผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งนี่ยังไม่เท่าไหร่เนาะ ได้กินตั้ง3งวดแล้วนะคะ เนาะ แต่พริกนี่สิ <laughs> มันจะแดงสักรุ่นได้ไหมเนี่ย เบิ่งเม็ดมันพี่น้อง ด้านนู้นก็เป็นหวีๆนะคะ เริ่มเหลืองแล้ว มาดูกันนะคะ อันนี้ต้นล้ม <laughs> ง่อย ดูเม็ดพริก ใบเหลืองแล้วพี่น้อง ใครมีไอเดียนะคะ ใครมีไอเดีย <laughs> ดูเม็ดสิ <laughs> เพราะว่ายายจ๋าเพาะเม็ดเองเนาะ แล้วก็ล่าช้าด้วยแหละนะคะ ดูใบสะระแหน่ หญ้าตั๊กแตนนะคะ ยังงามอยู่เลย แต่หนาวขนาดนี้นะคะ ถ้าเย็นแบบนี้สักเดือน ก็ไม่เหลือแล้วนะคะเนี่ย เหลืองหมดแล้ว เหลืองหมดแล้ว แต่เม็ดพริกยังไม่ทันแดง เบิ่ง เบิ่ง เห็นแล้วสงสารจังเลยพี่น้อง ดูอีกมุมนึงนะคะ อันนี้ในซุ้มที่เอามาไว้ตรงนี้เนาะ นี่ก็กำลังออกเม็ดเลย เนี่ย ยายจ๋าว่าจะให้สามีเอาผ้ายางนะคะ มาคลุมตรงนี้ เผื่อมันจะร้อนขึ้นเนาะ แล้วก็จะขนพริกเข้ามาไว้ในนี้นะ มันจะสู้หนาวได้ไหมเนี่ย เบิ่งแหน่งคะน้าค่อยเด้อ งามคักงามแน่นะคะ ปาปริก้า ปาปริก้ากินลูกหมดแล้วเนาะ ดูคะน้านะคะ 4-5 ยอดนี่อย่างใหญ่เลย จัมโบ้ ยังพอได้กินอยู่เนาะ สงสารอย่างเดียวสงสารแต่พริกนะคะ พริกค่อยที่ยังไม่ได้กิน นี่ใบอีตุ ยิ่งเด็ดเขาก็ยิ่งแตกนะคะ กินไม่ทัน มะเขือเทศก็เริ่มเฉาแล้วยังมีลูกอยู่เนาะ อากาศหนาวผักแพรวก็เริ่มจะเหลืองแล้วนะคะ โอ้ย เห็ดจังไดสิค่อยจะรักษาได้ ผักแพรวนี่เห็นเขาบอกว่า สมมุติว่าหนาวจริงๆ เขาจะไม่ตายนะคะ จะหลับไปแล้วหน้าร้อนจะป่งขึ้นมาใหม่เนาะ อันนี้ก็หายกังวลนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเด็ดกิ่งเข้าไปเลี้ยงไว้ในบ้านด้วยเนาะ เผื่อเกิดว่า เขาเรียกว่าต้นเก่า มันไม่รอดนะคะ เพราะว่าผักแพรวนี้จะปลูกไม่ยากเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าพริกของยายจ๋านี่แหละ <laughs> ดูคะน้าแหน่งคะน้าแหน่งนั้นนะคะ ดูแหน่งนะ สองแหน่งงามมากเลย เดี๋ยวจะต้องจัดการซะก่อนแล้ว ผักบุ้งป่าที่ยายจ๋าฆ่ามันพยายามดูสิ ฆ่ายากอยู่นะ เดี๋ยวปีหน้าก็ยังพอได้กินอยู่แล้วเนาะ เบิ้งเจ้าว่านะพริกก็เป็นหวี พี่น้องเอ้ย <laughs> ใครมีไอเดียนะคะ ใครมีไอเดียเนาะ นอกจากบ้านผักแล้วจะทำยังไง <laughs> นะ หรือว่าต้องให้คุณนายอมรมายกไปที่บ้านทั้งหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวรออีกสักแป๊บเนาะ กลัวมันจะเหลืองหนีนะคะ งามคัก จากเม็ดแรกๆใหญ่ๆก็ยังไม่ทันแดงเลยสักเม็ดเดียว เนาะ อ่อนซุยลุยเป็นหวีขึ้นใหม่ก็เต็มพี่น้อง โอ้ย เฮ็ดจังใด เฮ็ดจังใด สิกอดแดดไว้กับเฮาโดนๆ <laughs> นี่เม็ดรุ่นแรกดูสิเนี่ย เฮ้ย เริ่มปลายเหลืองแล้วเนี่ย พี่ก็แนะนำมาว่าให้เอาผ้ายางคลุมเพื่อที่จะให้มันสุกนะคะ เดี๋ยวจะลองทำดูเนาะ สุดยอด สงสารนะคะ หลังจากที่เราดูต้นพริกกันแล้วเนาะ โอ้ย เห็นแล้วนะคะ ใจหดหู่ เฮ็ดจังไดพี่น้อง <laughs> เนาะ อากาศหนาวมันมีมากกว่าอากาศร้อนนะคะ เวลาปลูกเขาสวยงามมันก็มีความสุขเนาะ มันเป็นสิ่งหนึ่งเป็นพลังกำลังใจที่เรารู้สึกว่าภูมิใจที่ได้ปลูกนะคะ เป็นปีแรกของยายจ๋าด้วยเนาะ แล้วสิ่งสำคัญยายจ๋าเพาะพริกนะคะ มันช้า เนาะ หลายๆคนพริกเขาสุกเขาแดงกันหมดแล้ว เพราะเขาเริ่มเพาะตั้งแต่ กุมภามีนาเนาะ พอเมษาไปเดือนพฤษภาเขาก็ลงดินเป็นต้นไปแล้วนะคะ ของยายจ๋านี่หว่านเม็ดกับกระถาง ไม่คิดว่ามันจะขึ้นเนาะ มันก็มาขึ้นเดือนมิถุนาเข้ากรกฎาแล้วไง มันก็เลยช้านะคะ เสียดาย ถ้าเรามีบ้าน ผักเนาะบ้านกระจกหรือว่า ระเบียงบ้านที่เป็นกระจกออกมาเนาะเราก็จะเก็บไว้ได้เห็นของพี่ราตรีนะคะพอหน้าหนาวเนี่ยตอนนี้แกเก็บเข้าบ้านไว้ทั้งหมดแล้ว เขามีบ้านกระจกยืดออกมานะคะ แล้วทีนี้พออีกปีนึงถัดไปมันเป็นหวีอะอยากได้แบบนั้นจริงๆนะคะ <laughs> พูดไปเนาะวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะก็มาอัปเดตผักที่กำลังเหงาๆจะเข้าหน้าหนาว <chuckles> โอ้ยเบิร์ดคำซีเว้านะคะสงสัยจะต้องย้ายให้เพื่อนๆแบ่งกันไปดูแลเนาะถ้าใครอยากได้นะคะเพื่อนๆที่อยู่แถวนี้เนาะมีบ้านที่กว้างๆที่เข้าไปไว้ข้างในได้นะคะบ้านยายจ๋าเป็นบ้านหลังเล็กแล้วมีเด็กๆด้วยมีปู่ด้วยนะคะลำบากที่จะดูแลเนาะมันจะชื้นนะคะ เพราะว่าสามีบอกว่าจะทำสร้างไอ้ช่วงเนี้ยออกมาเป็นระเบียงเป็นห้องกระจกวันนี้ก็ยังไม่ได้เริ่มเลยนะคะก็ต้อง ดูกันไป <laughs> เนาะทำใจนะคะปีหน้าเริ่มใหม่เนาะสิ่งเหล่านี้มันก็แค่ เป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาได้แต่มันเป็นความภูมิใจเล็กๆแล้วมันเป็นความเสียดายเล็กๆด้วยนะคะเสียดายที่ทำไมเราจะรักษามันไว้ไม่ได้อะไรประมาณนั้นเนาะนี่แหละเขาเรียกว่าคนเราเนี่ยได้แค่นี้แล้วก็ยังจะอยากได้แค่นี้ เขาเรียกว่า ไม่มีคำว่าพอกับ ตัวเรานะคะอันนี้เปรียบเทียบตัวเองนะความรู้สึกก็อาจจะเหมือนกันกับการทำงานของเรานะคะไม่มีคำว่าพอใน แต่ละคนนะคะวันนี้เหมือนเราถูกหวย2ตัวเราก็อยากถูกหวย3ตัวหรือว่าถูกรางวัลที่1อะไรประมาณนั้นตอนนี้ยายจ๋าเพิ่งเป็นปีแรกที่ปลูกพริกมีเม็ดนะคะก็อยากรักษาต้นพริกนั้นไว้ <laughs> ข้ามปีหรือว่ารอให้มันแดงก่อนหนาวได้ไหมแต่ เราหยุดยั้งเวลานี้ไม่ได้นะคะ เนาะเวลาอากาศเราควบคุมไม่ได้ที่สำคัญเราก็รู้ๆอยู่แล้วว่ายุโรปเนาะอากาศหนาวมันมีมากกว่าอากาศร้อนนะคะอากาศดีมันอยู่ไม่นานเนาะ แต่สิ่งที่เราต้องทำใจคือหัวใจเรานะคะดูแลตัวเราสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะคะพริกความสวยงามมันเป็นกำลังใจ แป๊บๆเหมือนเราได้รางวัลนะคะสมมติว่าเราทำอะไรสักอย่างได้รางวัลชิ้นหนึ่ง แต่รางวัลนั้นจะเป็นความภูมิใจและความทรงจำนะคะของเราตลอดไป โดยที่เราจะไม่ลืมมันแต่ถ้าเราหวังนะคะหวังว่าสิ่งนี้จะอยู่กับเราตลอดไปเนาะ อันนี้จะทำให้เราเศร้าเพราะตอนนี้ยายจ๋าก็รู้สึกอย่างนั้นนะคะ <laughs> พี่น้องจ๋า <laughs> แต่ก็โอเคนะอย่างน้อยก็ได้กินแล้วล่ะพริกนี้แล้วแต่ว่ายายจ๋าวางแผนนะ วางแผนไว้แล้วนะถ้าเกิดว่าเข้าหนาวยายจ๋าไม่ให้รอใบเหลืองร่วงทิ้งนะคะยายจ๋าจะรูดกินใบให้หมดเลย <laughs> เพราะใบมันมาใส่แกงอ่อมทอดไข่นะคะ คุณยายแนะนำใส่ทอดไข่เจียว อร่อยลองแล้วนะคะแล้วยายจ๋าก็บอกแม่ด้วยนะว่า ถ้าเกิดว่า เราไม่มีที่เก็บหรือว่าเราทำอะไรไม่ได้ มันเริ่มจะเหลืองแล้ว มันเริ่มจะหนาวจริงๆแล้ว จะรูดใบ ใส่ถุง เป็นถุงๆ ใส่ตู้แข็งไว้ใส่แกงอ่อม <laughs> อันนี้คือไอเดียของยายจ๋านะคะเนาะแต่ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนมีวิธีการดูแลหรือว่ายังไงฝากแนะนำเข้ามาด้วยนะคะ <laughs> วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะขอฝากไว้แค่นี้นะคะส่งกำลังใจถึงทุกเนาะพี่น้องทุกๆท่านเนาะทุกๆคนเลยนะคะ อากาศหนาวแล้วอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะอย่าลืมดูแลสุขภาพ ยิ้มกับทุกอย่าง ให้ได้นะคะด้วยตัวเรา แล้วตัวเราจะมีความสุขกับทุกสถานการณ์นะคะทุกสุขหนีไม่พ้นนะคะ แต่เราล่ะจะอยู่ยังไงกับมันด้วยรอยยิ้ม และเดินกับมันไปยังไงด้วยใจทรงพลังของตัวเราเองนะคะใครจะช่วยเหลือยังไงใครจะบอกเรายังไงถ้าตัวเราไม่เข้มแข็งสิ่งนั้นก็ไร้ประโยชน์เหมือนคนหิวข้าวนะคะ ถ้าเรานั่งมองคนอื่นกินข้าว เราก็น้ำลายไหลและหิว เพราะฉะนั้นเราต้องลุกขึ้นมาตักข้าวใส่ปากตัวเอง เพราะฉะนั้นเราต้องลุกขึ้นมาสู้เพื่อตัวเองนะคะสร้างพลังให้กับตัวเองเนาะกอดตัวเองด้วยกำลังใจที่เรามีดึงมันออกมาให้สุดนะคะ ทุกๆปัญหาเราผ่านมาแล้วมากมายถึงวันนี้จะเจอปัญหาอีกสักครั้งจะเป็นไรไปนะคะเพราะว่าชีวิตเราอยู่กับปัญหาอยู่กับความทุกข์ความสุขความรักและความห่วงใย ดึงสิ่งนั้นออกมาเพื่อที่จะให้เรา ทรงพลังนะคะแล้วส่งสิ่งเหล่านี้ออกไปให้คนที่เรารักและคนที่เรารู้จักด้วยรอยยิ้มนะคะสุดท้ายนี้จะขอฝากไว้แค่นี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะสวัสดีค่ะ What is that?
This food.
ยังไปเก็บมะเขือเทศมาให้เมียดูสิเนี่ย